ນີ້ບອກເຂົາມາຫວ່ານຫຍ້າໃຫ້. Hello.
Hi.
<laughs> ເຂົ້າມາເດີ. Yeah. <laughs> Easy, huh?
Yeah, easy.
ບອກເຂົາມາຫວ່ານຫຍ້າໃຫ້ເນາະ ງ່າຍໆ ນີ້.
Oh, you gotta do satellite, huh?
Yeah. That old one. I don't use it no more. ໃຫ້ບອກພີ່ນ້ອງ ຫາງານງ່າຍໆ ນະ.
Bye.
Yeah, bye.
Thank you.
Yeah. ປາດ ນ້ຳເຢັນໆ ພົງ ມາຫຼິ້ນນ້ຳແມ່ພົງ. ຂີ່ລົດເຂົ້າຖ້ຳ ຍາວເຕີບ ຍາວ. ວ້າວ. ໄກຍາວເຕີບນີ້ ຍາວ ຍາວ. ປະມານຂັບລົດລອດປະມານ 8 ນາທີ ນີ້ຈະເຖິງລະນີ້. ເອົາປາແລ້ວ ເອົາປາລະ ປານີ້ລຳເລີຍພີ່ນ້ອງ ແບບປານ້ຳຈືດບ້ານເຮົາແຫຼະເນາະ. ແລ້ວ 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 ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາຕົກເບັດຢູ່ເມືອງລັບແລ. ໂອ້ ວ້າວ ນີ້ພວກນີ້ພວກລໍຖ້າອອກໄປ ນີ້ ອາກາດດີຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ອອກໄປ
ປ່ຽນເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປເລີຍ. ຄັນກາງຄືນເຂົາບໍ່ເປີດ ເຮົາຕ້ອງນອນຢູ່ພີ້ ແຕ່ວ່າມັນໝົດນະ ໄດ້ພໍຕາຕາລາງ. ນີ້ເຮົາເຮືອນອັນມາແຕ່ຕ່າງປະເທດ ມາແຕ່ຕ່າງລັດເຮົາ ເອົາໄວ້.
ทางหน้านี่เป็นโรงแรมผี โรงแรมผีสิงได้นี่ มีผีได้เหรอวะ
อืม
เนาะ
ใหญ่ใหญ่
ตอนสมัยแต่ก่อนเขาเจ๊งแล้วนะ นี่พอมา ช่วงนี้ช่วงเขามาพอมา ท่องเที่ยว โรงแรมฮ้าง โรงแรมร้างเลยพี่น้อง เขาว่ามันมีผีนี่จะมีเขา คำเล่าลือนี่แหละ
บ่มี
ยังเคยเห็นจักเทื่อกายมานี่ ยังเห็นผีมายะยืนอยู่กลางถนนนี่ นี่ตกเบ็ด มาตกเบ็ดคิง อย่างกับซิลเวอร์เนาะ โอ้ เหมาะ เหมาะ โอ้ อากาศเนี่ย พัดเย็นจ่อยจ่อย ประมาณ 19 18 19 องศาวะนี่ มันอยู่เขตนี่วะนะ แต่ละเขตมันจะต่างกัน มีตี้ดังไฟพร้อม เนาะ ปิ้ง ปลามาปิ้งนี่ว่านี่ ย่างลงไปทะเลมันจะได้นี่ มีทางย่างเหรอ ไหน ไหน โอ้ย มีเม็ดไหม อย่างไรตั้งรูปไหมครับ แล้วจะเอาใจไปย่างทั้งคนเลย มันมีบ่อนย่างขั้นนู้นเหรอ ตอนนี้ไปย่างได้ไป นี่เขาก็ใส่เขี้ยวบ่ให้มันมีหมีมาอย่าง มีหมีมาเปิดมันได้อะ สงสัยย่างไปถึงทะเลไปแล้วนี่ อันอยู่บนภูเขามีใบบัวบกเสียผม น่ะ นี่ แม่นนะ ใช่เหรอ แม่นแน่นอน มันชุ่ม มันซื่นแน่นอน งามๆ นะ เขตนี้มีหมี มีเม่น มีอย่างหลายเลย อ๋อ โอ้ ขัวน้อย ขัวน้อย นี่ โอ้ ผักอย่างนี้เนาะ เคยหันเนาะ บ่เคยเห็นเนาะ อย่างนี้เนาะ ผักนอกนะพ่อ ผักนอก ผักไหน ผักบกพี่น้อง ขมเลยเนี่ย ของเราใหญ่ๆ โอ้ย ซ้ำ พูดนะ มันหลาย มันได้ว่า นี่ โอ้ หมากนั่นก็กินได้นะ แล้วปลาแซลมอนปิ้งเหรอ ต้องพูดเป็นทะเลพี่น้อง โอ้ เป็นงามเนาะ
อู้ คือสิกินได้
เนาะ
คนเอาเด้
<laughs> กิน เคยหันเนาะ เป็นผักอย่างนี้พี่น้อง คนละไผรู้จักเด้อ
คอมเมนต์มาได้เด้อ
นี่
มันมีหน่วยพร้อม
มีหน่วยเนาะ คนละพี่น้องเนาะ หน่วยมันเนาะ ดอกมันเนาะ นี่ได้เห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่ เต็กกูโก้น่ะ เต็กใช่น่ะ ลองเต็กเลย ฮะ
กินได้ เอาไปเฮ็ดห่อหมก
เนาะ เอาไปแทนใบบอนใบหยังเนาะ นู่นหลายๆ นะเนาะ เอาปลา เอาพันธุ์ปลาเนาะ เอาพันธุ์ปลานะ เอาพันธุ์น้องๆ เนาะ เอาแทนตอง พู้นน่ะ นั่นน่ะ แห้งหลาย ว้า น้ำห้วยน้อย น้ำห้อง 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 ว้าโธ่ เป็นป่า มันบ่อยู่ มันซุ่ม มันซื่นเลย มันเคยหันเนาะ เคยเห็นเนาะ เหมือนใบดองกล้วย มันไปตองกล้วยบ้านเฮา บ้านเฮา เสือกพอกะ ใบบัวบกนี่เอาไปให้เจ๊ก๊อบกินมันจะดีนี่ครับบ่ เจ๊ก๊อบกับครูบาหลายๆ องค์กิน กำลังซ้ำอกเลย มีความสุขมานานแล้วนี่ ป๊าด ข้าม ผักนอก ใบบัวบก ผักนอก บ้านทางไทลื้อ ทางบ้านผมฮ้องว่าผักนอก ใบบัวบก กินแก้ช้ำใน พู้นน่ะ เป็นหมู่ ป๊าดโธ่ เนอะ ไผช้ำในมาทางนี้เนอะ มาเก็บใบบัวบกอยู่บนภูเขาไหน ปลาโธ่เนาะ อยู่พู้นเนาะ ขึ้นไปพู้นเลย พ่อพี่น้อง โอ้ มันงามพุ่นน่ะ ป๊าดโธ่ ปุ่นเจ้าปุ่นเหรอ มา ตั้งงามแต่งามอ่ะ นะ ปาดเถอะ มันมีอยู่บนภูเขานะ สุดที่หนูจะตา มา
โอ้โหนี่มันหักเลย
งาม ค่อยๆไป นะ พอไป พี่น้องของเราพูดต้องมา เต็ม บางคนเขาก็อยากสร้างกระแสให้เกียรติตาถ้ำก็มีช่างแต่ต้อง นกนะนกข้างหน้านะ ปุ่นฝากปุ่น มีแต่ร้องเพลง เดินป่า ตกเบ็ด ล่าสัตว์หากินโอ้ สบายไปยัง เอ้ยเอ้ย โอ้มาเลาะกินข้าวกินน้ำแต่มันนี่ อุณหภูมิวันนี้ประมาณ19องศา ส่วนสายเมืองนี้ส่วนหลายเป็นนักท่องเที่ยวมากมาเที่ยว เมืองวิเจ้บอกว่าวิเจ้หรือไว้เจ้อย่างนี้แหละ อีกเดือนหน้าเดือนในป่าเชเวอร์เต้นตุ๊บตับตับตรงนี้ อย่าง ฝั่งนั่นน่ะนกลายนะอากเองเต็มเลยนะ ฝั่งไรหน้านะ ไปหุ่นกินน้ำมันจะเอาฝั่ง เอาใส่ทาง เป็ดน้ำ ตึกป่าเนื้ออ่อนนะเนาะอะไร นะ นี่ เขามันจะน้อยๆเนาะที่